สวัสดีค่ะ วันนี้พามาที่ Plearn Cafe บางปูนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะเปิดเมนูให้ดูครบทุกหน้าเลย ครบทุกหน้าจริงๆ นี่ค่ะ เมนูของเขานะคะ ก็จะมีเยอะมากๆเลย ก็จะมีเค้กเค้กอร่อยมาก โดยเฉพาะทีรามิสุอร่อยจริงๆ แล้วก็จะมีพวกขนมไทยด้วยนะ นี่เป็น coconut มะพร้าว วาฟเฟิลขนมไทยนี่ของเด็ดเลย เค้กกล้วยหอมต้องสั่งนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนู อาหารก็จะมีส้มตำแล้วก็อาหารต่างๆนะคะ นี่ เมนูตามนี้เลย เยอะมาก เราก็เปิดให้ดูทุกหน้าจริงๆ ทุกหน้าจริงๆ นี่ นี่ปลาอินทรีทอด น้ำนะ น้ำต่างๆ คือที่ Plearn Cafe เนี่ยเขาก็จะมีหลายโซนนะ โซนที่เรานั่งอยู่เนี่ยข้างหลังจะเป็นทุ่งดอกไม้ มันจะเป็นโซนอาหารที่เรามากินส้มตำกินอาหารกัน แล้วก็คนแถวเนี้ยก็รีวิวว่าดีมากๆเลย นี่น้ำดื่มเขาน่ารักไหม นี่ส้มตำอร่อยมาก นี่อันนี้ต้องโดน อันนี้เป็นแกงเหลือง ส่วนอันนี้ข้าวผัดปู เนี่ยไก่ทอดหนัง เอ้ยไก่ย่างหนังกรอบสิ อร่อยมาก และนี่ช้อนส้อมเขาแพ็คมาอย่างนี้เลยนะ แล้วข้างหลังเขานะก็จะมีการปลูกแบบพืชผักสวนครัว มันดีมากเลย แล้วก็ปลูกดอกไม้แบบเยอะมากๆ แล้วก็ไว้ดีมากๆ แล้วก็นี่ไงที่เรามากินเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นโซนส้มตำหลังสวน โซนด้านขวาก็จะเป็นโซนหมูกระทะ แล้วโซนด้านซ้ายมือที่เรากำลังจะเดินไปนี่ก็จะเป็นคาเฟ่ของเรา ไปแล้วเข้าไป นี่ไงข้างในคาเฟ่นะคะ น่ารักมาก ข้างในคาเฟ่ก็จะมีเค้ก มีพวกครัวซอง เค้กกล้วยหอมหลากหลายเลยนะ ราคาก็จะประมาณ100ต้นๆนะคะ ก็จะมีพวกบานอฟฟี่ข้างล่างอ่ะก็จะ85 บาท ถ้าจำไม่ผิด นี่น่ากินไหม น่ากินมากแล้วก็อร่อย เราสั่งทีรามิสุมานะ อร่อยมาก คุ้มมาก นี่กล้วยหอมนี่ไง ไปแบบเร็วๆ นี่ทางไปห้องน้ำนะทุกคนมาดูดิ นี่เห็นไหม มันเป็นต้นไม้แบบเนี้ย แล้วก็เดินออกไป เจอทุ่งดอกไม้อ่ะ มันสวยมาก เนี่ยฮิวใจสุดๆ เห็นเปล่านี่ไง แถวแถวบางปูนะไม่ต้องกลัวร้อนนะทุกคน ในร้านอาหารกับในคาเฟ่อะจะเป็นโซนห้องแอร์แบบเย็นฉ่ำๆเลย